สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเครื่องซักผ้ามือสอง ราคาถูกสภาพดีครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เครื่องนี้ แอล จี หนึ่งพันแปดร้อย ครับ สิบกิโลครับ สวยครับ ด้านหลังครับ แอล จี สิบกิโลครับ ถังเหล็ก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ต่อไปเป็น ซัมซุงครับ อัตโนมัติ แปดกิโลครับ สองพันห้าร้อย ครับ เครื่องต่อมาครับ แอล จี ครับ สิบกิโลครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ สวยครับ เครื่องต่อไปครับ ด้านหลังครับ ไฮเออร์ ครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ ไฮเออร์ แปดกิโลครับ สองพันเก้าร้อย ครับ สวยๆครับ นางฟ้านะครับ เครื่องนี้ครับ สินค้ามีรับประกันทุกชิ้นนะครับ เครื่องนี้ครับ สองถัง แอล จี สิบกิโลครับ สามพันสองร้อย ครับ เอี่ยมๆเลยครับ สวยๆเลยครับ เครื่องนี้ มอเตอร์กิ๊กเลยครับ เครื่องนี้ แอล จี ครับ สิบกิโลครับ
แถมสายพานเนี่ย วันนี้มาแถมสายพานด้วย
เครื่องนี้ขายถูกเพราะมันไม่มีฝาปิดตัวนี้นะครับ
แอร์จะถามมีเตี้ยสิ
เครื่องนี้
ที่กดโทรมา
สองพันเก้าร้อย ครับ ซัมซุงครับ ซัมซุง สิบสามกิโล สองพันเก้าร้อย ครับ ถังใหญ่ครับ เครื่องนี้ซักผ้าห่มได้สบายครับ เครื่องนี้ สองพันเจ็ดร้อย ครับ Panasonic สิบสามกิโลครับ สวยนะครับ เครื่องนี้ใหม่ๆนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ เครื่อง สองพันเก้าร้อย ด้านดูด้านในนะครับ สวยๆครับ ซัมซุงสวยมากเลยครับเครื่องนี้ สิบสามกิโลครับ มีอีกเครื่องหนึ่งด้านหลังนะครับ เครื่องนี้กำลังล้างครับ รอตั้งราคาครับ หรือเพื่อนๆเข้ามาตั้งราคาได้เลยนะครับ เครื่องนี้
คนรักสายพานคนนี้เหรอ
อันนี้คนรักสายพันธุ์ครับ
คนรัก
สามารถเข้ามาเลือกได้ที่บ้านโนนหินแร่นะครับตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ หรือโทรสอบถามได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ครับ